พี่เบิร์ดลองเดินเข้ามาในห้องนี้นะโอ้ไม่นอนห้องนี้ห้องนอนละของเรา กรักกระาก็ซิมพัดไงซิมพัดเหรอที่เราประกาศขายตแล้วค่ะเอออะเอซ่าอะไรเอออะไรเอซ่าอะไร MCM ยังไม่ได้เลยเอซ่าก็ยังไม่ได้คนี่เดือดอะไรอะไรนะอม่ตอามีคุณนะอะไรนะคอมไม่ต้อมีโอ้คนน่ารักทั่งหมดเลยคุณนะกลับไปสั่งจองเลยครับดูดิโอ้ เอเซอร์เดย์ขาต้องมีเราไหมคุณนะต้องมีอีกแล้วครูน้าคุณน้าไม่เอาไมไ่เลยโอ้ไม่ดอนห้องนี้ห้องนอนละ